สวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยว วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสความงามของธรรมชาติที่บ้านขุนแปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่กันครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักบ้านขุนแปะกันก่อนครับ บ้านขุนแปะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียงด้านทุ่งนาขั้นบันได โดยเฉพาะช่วงฤดูหน้าทำนา เดือนกันยายนถึงตุลาคม ที่นาข้าวจะเขียวขจี สลับกับพืชไร่และสวนดอกไม้ และที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของทุ่งดอกไฮเดรนเยียที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยครับ นี่นะครับก็ฝนตกพอดีเลยบรรยากาศอบอวลไปด้วยสายหมอกเพราะว่าหมู่บ้านที่เนี่ยอยู่ในหุบเขานะฮะด้านหลังของผมนี่ก็จะเห็นเป็นนาขั้นบันไดเลยนะสมชื่อกับที่เราพักที่นี่ก็คือวิวนาโฮมสเตย์นะฮะตอนนี้ก็ฝนตกพอดีเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวเจ้าของบ้านเนี่ยก็แจ้งมาแล้วเดี๋ยวจะพาเราเดินไปลงไปลุยนาขั้นบันไดกันนะครับ เรามาชมบรรยากาศในห้องพักกันก่อนนะครับ ห้องพักที่นี่นะครับจะเป็นห้องพัดลมนะบรรยากาศไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าแอร์ธรรมชาติที่นี่เย็นมากนะฮะก็จะเป็นห้องพัดลมเท่านั้นที่วิวนาก็จะมีอยู่2หลังนะฮะแจ้งกับเจ้าของบ้านได้ว่าเราจะมาพักกันห้องละกี่คนเขาจะจัดเรื่องของที่นอนให้นะครับก็สามารถรองรับได้ใน1หลังเนี่ยก็จะได้ 1-4 คนนะครับโดยประมาณนะฮะส่วนสำหรับใครถ้าเรามากันเป็นกลุ่มใหญ่ ก็ที่นี่เขาจะเป็นวิสาหกิจชุมชนนะฮะก็คือโฮมสเตย์เขาจะเป็นเครือข่ายรับ นักท่องเที่ยวด้วยกันนะฮะก็ถ้าเกิดมากันเป็นกลุ่มมากๆ เขาก็จะจัดกระจายไปตามโฮมสเตย์ต่างๆ ที่อยู่ในหมู่บ้าน แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ บริการต่างๆ และมาตรฐานอย่างดีครับ เพราะว่ามีห้องน้ำส่วนตัวต่างหาก มีน้ำมีไฟพร้อมเรื่องของความสะอาดนี่ก็คือ รับรองได้ว่าสุดยอดจริงครับ ที่นี่ก็จะคิดราคาเดียวเลยนะครับ ก็คือหัวละ 700 บาท ราคานี้รวมอาหารเย็นและอาหารเช้าด้วยทั้งหมด 2 มื้อเลยนะครับ อิ่มท้องแล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศของบ้านทุ่งนาโฮมสเตย์นะครับแถวหุบเขาแห่งสายหมอกแห่งนี้ครับ เดินออกจากที่พักอยู่นาโฮมสเตย์เดี๋ยวเราจะเดินกันไปที่นาขั้นบันไดนะครับ ทางลงไปที่นาก็จะต้องเดินตามทางลงไปนี่ก่อนนะครับ
น้ำตกขยะน่ะ มันจะมีอันนี้ด้วยนะคะลงจากพลังงานไฟฟ้าเมื่อก่อนนะคะ
อ๋อ
เมื่อก่อนน่ะเขาใช้ น้ำในการที่จะปั่นไฟ
มีรถแรงไหมคะน้ำ
มันจะได้แค่ครึ่งวันค่ะ
อ๋อ
เที่ยงก็คือไฟดับเมื่อก่อนนะคะ ที่เขายังไม่ได้ดึงสายไฟจาก
แสดงว่าน้ำตกก็ไม่ได้แรง
เมื่อก่อนทางนี้แบบอันนี้เลยนะคะ เป็นดินแดงแบบ
เป็นลูกรัง
ใช่
ถ้าเป็นลูกรังนี่ฝนตกก็ยังลื่นเลย
ตอนที่มันยังไม่มีถนนนะคะ เขาเดินไปลัดเลาะ ตามแม่น้ำนะคะเท้าไปไกลเหมือนกันค่ะ
ปักจากปากทางถนนใหญ่เข้ามาถึงนี่ก็20กว่าโล
ใช่ค่ะ
21 โล
22ค่ะ ถ้าปักที่
อันนี้อะไรสาวรสเหรอ
สาวรสอันนี้พันธุ์ RPS นะคะ มันจะหวาน ค่ะนี้
ที่ลูกมันจะเหลืองไหมอะ
ที่ถูก มันจะสีม่วงค่ะ
อ๋อเอาแบบอันนี้แบบสีม่วงใช่ไหม
ใช่
อ๋อของสุกสีม่วง
ที่เคย
ที่นี่เป็นเผ่าอะไรคะ
เผ่าปากกากะยอค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ปากกาชยอ
ปากกากะยอ
โอเค
แถวนี้นะมันจะมีหมู่บ้านของม้งด้วยนะคะ
อ๋อ
มันจะมีตรงที่บาร์โจ๊กโนะคะโซนนั้นจะเป็นเผ่าม้งค่ะ
อ่ะนี่หล่นอยู่ลูกนึงอ่ะ สาวรส
เมื่อก่อนน่ะในหลวงเขามีมาทำฝายตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็มีตาประทับด้วยนะคะทำฝายเพื่อที่จะให้ชาวบ้าน มีน้ำใช้อะไรเงี้ย
โอ้ไม่รู้
นี่ค่ะเดินลงได้ค่ะ
แต่อันนี้มันฝนยังไม่ตกก็ยังไม่เท่าไหร่
ใช่ค่ะถ้าคนไม่มีน้ำนมอะไร
ข้าวกำลังตั้งท้อง
เริ่มออก เริ่มออกแล้วค่ะ
อ๋อ เริ่มออกแล้ว
นี่จะดำนาหมดเลยนะคะเอาวันค่ะ
อันนี้เป็นข้าวอะไรคะข้าวหอมมะลิหรือว่าแค่
ไม่ค่ะเป็นข้าวดอย
ข้าวดอย
ข้าวดอยค่ะเม็ดใหญ่ๆสั้นๆแล้วก็มีเม็ดยาวเล็กๆค่ะมันจะมีสองพันธุ์
เลยอ่ะ ใช่นะ
อ๋อมีสองพันเหรอ
เขาเรียกว่าบูพาโดกับ
หนึ่งสอง
ข้าวพันธุ์ไก่ป่าค่ะที่นี่นะคะ
ขอโค้ดอัพรูปหนึ่ง
เดี๋ยวเย็นนี้ได้กินข้าวดอย
ค่ะ ข้าวดอยใช่ค่ะเมื่อก่อนน่ะก็คือของปู่ของตาเนาะ
<chuckles> อ่าปู่ย่าตายายสมัยก่อน
ใช่ค่ะปู่ย่าตายายเจ้าเดียวแล้วก็พอมีลูกก็
อ่า แบ่งกันไป
แบ่ง ปลาไม่มีค่ะแต่มีปูนาค่ะปูนามีเยอะค่ะที่นี่ปูนาเขามาทำเป็นอันนี้ด้วยนะคะน้ำปู
อ๋อ
ที่เขาทำเป็นดำๆนะคะ
อ่าฮะ
เขาจะกินกับ ต้มหน่อไม้
อ๋อเหรอไม่ได้เอาไปผัดกับข้าวเหรอ
หน่อไม้ต้ม
อันเดียวกันไหมอ่อมปูกับปูนา
อ๋อไม่ค่ะออมปูจะเห็นอย่างอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าใช่
ไม่ อีกแบบหนึ่ง แล้วนี่มีโฮมสเตย์กี่หลังคะเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงนี้
วิวนามีสองหลัง
มีแค่สองหลังค่ะแล้วก็
อ๋อ
ถ้าเป็นเลยไปตรงนั้นก็จะมีของพี่นะ
อ๋อของพี่ก็ทำไว้อะไรอย่างนี้อ่า
มี ค่ะสี่หลัง
อ่า
อีกคนหนึ่งก็สี่หลัง
แล้วเดี๋ยว
อาบน้ำ
เข้าเย็นนี้กี่โมงอะครับ
เอาเดี๋ยวสักกันสักแป๊บนึงค่ะถ้าทานอะไรเสร็จแล้วก็ได้
เอาไปเสิร์ฟที่พัก
เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ค่ะเดี๋ยวหลังนู้นนะคะหลังที่ระเบียงกว้างเนาะ
อ๋อน่าจะสักประมาณหก
ค่ะ
น่าจะสักประมาณ6 โมงอะนะ
ได้
6 โมงค่ะ
ใช่ถ้ามีเวลาเดี๋ยวพักผ่อน
ค่ะ <laughs>
หนึ่งสองสามโอ้ได้วิวหมอกได้ feel หมอกพอดี
ได้วิวหมอก
โอเคขอดูหมอก
จ้า
โอ้ยหมอกแม่งกินภูเขาหมดเลยอ่ะ
หมอกแป๊บเดียวเลยอะหายไปหมดเลย หายไปหมด
หน้าบ้านพักของเรามีดอกไฮเดรนเยียด้วย อันนี้เป็นของเจ้าของบ้านเขาปลูกเอาไว้ สวยงามมากเลยอ่ะ ขนาดนี้เขาบอกว่านี่เป็นดอกแก่แล้วนะเนี่ย ดูสิ สวยอ่ะ ปลูกอยู่หน้าบ้านนะยังสวยขนาดนี้นะโหไม่อยากจะจินตนาการเลยว่าพรุ่งนี้ถ้าเราขึ้นไปชมทุ่งดอกไฮเดรนเยียเนี่ยจะสวยงามขนาดไหน
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นไปดูว่างอ๋อตัดส่งขายมาแล้ว <laughs> ดอกสวยจัด
ไม่ใช่
ออเดอร์เข้า
พรุ่งนี้กลัวบอกว่าฝนตกกันสิบอกว่าขึ้นไปดูไม่ได้
หอมไหม
มันไม่ใช่กลิ่นหอมอะแต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นความสดชื่นมันจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นฝน
กลิ่นธรรมชาติไอดิน
กลิ่นธรรมชาติกลิ่นไอดินอะไรอย่างเงี้ยแบบโหแบบ มันสดชื่นมากอยากมีไฮเดรนเยียแบบนี้ปลูกอยู่หน้าบ้านเราบ้าง <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยดีกว่า เราต้องจับมันอย่างประคับประคองเลยนะเพราะว่ามันดูแบบดูบอบบางมากๆเลยอะแต่จริงๆแล้วมันไม่บอบบางเลยนะใบมันแข็งพอสมควรนะ สวยอะสวยจริงๆ
อันนี้เขาเสิร์ฟสองสำรับเลยใช่ไหม
พอ
ใครจะกิน
พอไหม
สี่คนจะหันหน้าไปชมวิวทางโน้นปะ
อยู่บ้านนาเรียกกระทกลก พอไปอยู่ในเมืองเรียกเสาวรส
อ๋อเหรอใช่เหรอกระทบแบบนี้เหรอ ตอนเรียกพูดจาไม่สุภาพ
แล้วพอไปอยู่เมืองนอกเรียก passion fruit
เขามาในเซตด้วยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เรียกว่าเฮ้ย
พี่เขากลมกลืน
เฮ้ยพี่เขาเสิร์ฟดีมากเลย
พี่อยากลองชิมปูของน้องอ่ะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ได้เลยเอาเลยค่ะ
แล้วเขากินกับผักเหรอคะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะกินกับข้าวเหนียว
ต้อง featuring กันระหว่างแคบหมูกับอ่อมปู
อ๋อเหรอ
เหมือน dip เหมือนชีส
หยิบไหม
dip เลย
ก็หมด
ต้องบอกนะอ่อมปูนี่ซื้อมาจากตัวเมือง <laughs> ไม่ใช่ของที่นี่ กินเสาวรสยังเสาวรสอร่อยมากเลย
พวกเหรอ
แต่ทกลกนั้นมันชื่อเดิมเขากรุงแล้วเขาโกอินเตอร์แล้ว
ว่าโลกเหรอ หรือว่าไงนะ กินหมดแล้วนะ
ไม่ใช่เขาคนละลูกกัน
ไปกินให้ครบไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เต็มบาท
ไม่เต็ม
ไม่กินแล้วใช่ไหมอะไรนะพูดชื่อมันไม่ถูกจ้ะ
บัวหิมะ
บัวหิมะ
บัวหิมะไง
บัวหิมะ
หรือพูดไม่ล่าเหรอ
ทานแช่ตู้เย็นธรรมชาติใหม่ๆเลยไหม
เนี่ยอร่อยมันกรอบๆถ้าเย็นๆนะตอนที่อากาศร้อนๆนะกินอย่างนี้
กินแล้วมันสดชื่นมันกรอบๆแล้วมันแบบว่า กินอย่างนี้แล้วชื่นใจ
ใช่
จับใจนะหนาวใช่ไหมครับก็เมื่อเย็นเราก็ได้รับประทานอาหารเย็นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยอาหารที่นี่อร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วด้วยความว่าเราก็เพลิดเพลินกับบรรยากาศคุยนั่ง
ชิลนั่งคุยลำธารน้ำไหลแล้วก็เสียงของ
คุย อ่า
จิ้งหรีดจักจั่น ขับกล่อมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเพล
เสียง ใช่ก็เพลินินะ
นตอนแรกเธอบอกว่ามันมีเครื่องทำน้ำอุ่นคุณที่ไหนได้
ใช่ กลับมาห้อง
ไม่มีจ้า
กลับมาห้องเรียบร้อยก็ น้ำเย็นจะเยือกเลยครับก็เนี่ยแหละทำใจกันตรงขันแรกเนี่ยนะฮะ แต่ก็ยังดีนะตรงนี้คือเป็นหน้าฝนนะก็เลยมันยังไม่ความเย็นจะเยือกมันไม่ได้หนาวสุดขั้วขนาดเหมือนฤดูหนาวใช่แต่ว่าก็
มันไม่เหมือนหน้าหนาว
บอกได้เลยว่ามันก็เย็น
ต้องทำใจ
เย็น
นิดนึง
เย็นมากๆเหมือนกันนะฮะก็เป็นที่สดชื่นเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราก็จะได้พักผ่อนกันแล้วสำหรับโปรแกรมพรุ่งนี้เราจะไปไหน
เราอยากจะขึ้นไปชมทุ่งไฮเดรนเยียเพราะว่าที่บ้านขุนแปะเนี่ยเขามีชื่อเสียงทางด้านนี้มาได้
เพราะว่าเขาเป็นแหล่งส่งดอกไฮเดรนเยียไปยังตลาดดอกไม้ทั่วประเทศที่ใหญ่ที่สุดที่หนึ่งเลยของประเทศไทยนะฮะอากาศก็เย็นมากแล้วเราไปพักผ่อนกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลุยกันต่อในพรุ่งนี้นะครับสำหรับบรรยากาศพรุ่งนี้ติดตามชมกันได้นะครับ
ใช่ ใช่หนาว อ่า ค่ะ
ครับราตรีสวัสดิ์ก่อนไปนอนแล้ว
ไปนอนละ <laughs> เดี๋ยวฟังเสียง ฟังเพลงขับกล่อมจากธรรมชาติสักพักหนึ่ง น้องชิชิเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะวิวนาโฮมสเตย์เดี๋ยวก็จะเป็นไกด์พาเราไปเที่ยวด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
ขึ้นรถกันเลยครับ
ลุยลุย เนี่ยอะโวคาโดเต็มเลย
อ๋อก็มันเป็นโอคาโด
ดกดกมากเลยค่ะ ไม่ค่อยทนด้วยนะคะจะตายง่าย แต่ว่าถ้า3 ปีก็ออกลูกให้แล้วออกลูกขายได้ โอ้ทานยากหรือเปล่า
ไอ้ป่องน้อยคันขาวเนี่ยเจอทางอย่างเงี้ยแย่เลย
<laughs> ไม่ได้นะ
ไม่ได้เลย
ลื่นอ่ะ แก้วจอดนี่เลย ถ่ายมุมนี้ มุมนี้ เออจอดตรงนี้อ่ะ ถ่ายตรงนี้มันสูงดี
เดี๋ยวเราจะไปเนี่ยหลังดอยนู่นครับ
หลังดอยนู่นนะคะ
ดอยใหญ่ๆเราจะใกล้
ที่มันมีเหมือน
สวนไฮเดรนเยีย
ควันออกนะ
ไปสวนไฮเดรนเยียด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่างทองก็ดีนะ
แต่เวลาเขาเรียกขุนแปะหมดสมัยก่อนเป็นหมู่บ้านเดียวกัน
อ๋อ
อ๋อ
ตอนหลังมาแยกมันเป็น3 หมู่บ้านใช่ครับผมมันจะมีอยู่ประมาณ15หย่อมบ้านนะผม
แยกตำบล
ใช่เพราะตรงปากทางก็บ้านแปะไอ้ฝั่งถนนฝั่งนู้นก็ศพแปะ
ศพแปะหมายถึงว่าเส้นแม่น้ำนี่แหละครับลงไปบรรจบกับแม่น้ำ
อ๋อ
มันจบ
น้ำแม่แปะ
ปิง
กับแม่น้ำปิง
ครับก็เรียกศพ
ก็เลยเรียกศพแปะ
ปิงขาวใช่
สงสัยโดนยุงกัดมาหมดเลยนะคะสองคนน่ะ
<laughs> ไปไหมคะ
เลย
ถ้าไม่ใช่ยุงน่าจะเป็นอะไร
น่าจะเป็นคนคุ้ม
คุณป่ะ
อ๋อดำๆเหรอ
ดำๆเล็กๆอ่ะ
ตายแล้วผิวสวยหายหมดเลย
มันอยู่ในนาคุ้มอ่ะถ้าผมจะไปค่อยมันจะอยู่ในนา
ไม่ใช่ตอน อ๋อ ตอนค่ำนะเนาะ
อ๋ออยู่ในนาเหรอเออเออใช่
ใช่ครับ
ใช่
ใส่ขาสั้น
อยากอะ
ผมตีไปที่ทางไปไฮเดรนเยียก่อนเลยเนาะแล้วก็ลงมาไล่ลงมา มีหลายมุมนะครับที่ถ่ายรูปสวยแต่ว่ามันไม่ถนนมันไม่ได้ตัดโยตัดยาเส้นนี้ขึ้นโทรศัพท์เนี่ยครับวนฝั่ง
ค่ะค่ะไป
โอเคครับ
ไป
ครับ
โดนคุณไปหลายตุ่มเลย โอ้ยไม่น่าละเมื่อคืนถึงคันไปช่องเย็นมาก็โดนคุณ
ที่กำแพงเพชรอะ ก็โดนคุ้นมา เพิ่งหายไปมันโดนอันนี้ต่อ
เป็น
โอ้
แก้วน่าจะจอด เพราะว่าแสงมานิดนึง
อ๋อ ที่บอกว่าจุดชมวิวนี่ใช่ไหม
ค่ะจุดชมวิวอันนี้แหละค่ะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในนาแล้วก็เดินลงไปในนา
ถ่ายรูปก่อนแสงมาที่ เดี๋ยวเรากลับมาอาจจะไม่เจอแสงออกมาวันที่15 ตุลาใช่ครับ
15 ตุลา
15 ตุลาเหรอ
เพราะว่าปลายตุลาจะเกี่ยวแล้ว
ออกตอนนี้มันไปกันยาเพิ่งจะออก
เห็นก็กว้างเนี่ยเวลาชาวบ้านเกี่ยวประมาณอาทิตย์เดียวหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะเร็วมากนะ
อาทิตย์เดียว
แล้วพอ
คะเวลามันเหลืองก็คืออาทิตย์เดียวก็ปึ๊บเลยค่ะใช่
พึบเลย ข้าวทันแก่เลยเหรอ
แก่ค่ะ
เนาะ
ไวครับเวลาแก่ต้องไวใช่ครับ
ไวนะ
ไวเวลาเกี่ยวก็ไวนะคะ
เพราะนี่ขนาดมันยังไม่ขึ้นน้ำนมข้าวเพิ่งจะแตกเอง
ใช่ค่ะนี่เพิ่งจะอันนี้
แล้วนี่แค่ปลายตุลาไอ้ปลายกันยาเองเนาะโอ้ย
อีกเดือนหนึ่ง
แสดงว่า
แต่ว่าปีนี้เหมือนเราจะปลูกข้าวช้ากว่าทุกปีนะ
ไม่รู้ไม่อยู่บ้าน
ช้าไหม อ่า <laughs> เอาไม่ได้ปลูก
<laughs> เพราะว่าทุกปีอะกันยาอะไปถ่ายรูปมัน
อ่าอ่า
ออกตั้งแต่วันที่ 15อะไร
ยังไงก็เรา
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
ต้องจัดมาสักช่วงที่วันหยุด13 ตุลา
15 ไปอ่ะมันเริ่มออกเยอะกว่านี้
ออกเยอะนะ
ปีนี้ออก
นี่มันกำลังแตก
เช้านี้เราใช้บริการรถโฟร์วีลเหมาคันในราคา 500 บาท เพื่อพาเที่ยวชมรอบหมู่บ้าน และจุดชมวิวสำคัญ ทั้งทุ่งนาขั้นบันได และทุ่งดอกไฮเดรนเยีย บอกเลยว่าเส้นทางค่อนข้างโหดทีเดียวครับ รถเล็กไม่สามารถเข้าได้แน่นอน ต้องเป็นรถโฟร์วีลเท่านั้นครับ ไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้คือ บ้านไร่ไฮเดรนเยียภูตะวัน ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งปลูกไฮเดรนเยียที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย ที่นี่มีทั้งแปลงดอกไม้และที่พักให้บริการ ค่าเข้าชมทุ่งดอกไฮเดรนเยียอยู่ที่คนละ 50 บาทครับ ก่อนกลับเข้าที่พัก เราแวะเติมความสดชื่นที่ร้านกาแฟขุนแปะ ร้านเล็กๆที่ตกแต่งได้น่ารักมากครับ นอกจากจะจิบกาแฟหอมๆ ถ่ายรูปสวยๆแล้ว ยังสามารถเลือกซื้อผักสดผลไม้จากโครงการหลวงได้ด้วยครับ พร้อมแล้วครับสำหรับมื้อเช้าของเรา มื้อเช้ากันตอนประมาณ 10:30 <laughs> เพราะว่าเราไปดื่มด่ำกับบรรยากาศของหมู่บ้านขุนแปะกันก่อนนะครับ เพลินเลย แต่ละที่นี่สวยๆทั้งนั้นนะฮะ ทั้งทุ่งไฮเดรนเยีย ทั้งวิวนาขั้นบันไดต่างในจุดต่างๆนะครับ กว่าจะกลับมาถึงที่พักกันได้นี่ก็ 10:30 แล้วเราก็มาทานอาหารเช้ากันนะครับ มื้อเช้าของที่นี่ที่วิวนานี่เราก็จะมีข้าวต้มหมูนะครับ มีไข่ลวก มีขนมปังด้วย ผลไม้นะครับ ก็จะมีกล้วยน้ำว้านะครับ แล้วก็มีเสาวรสนะครับ นี่ น่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ พร้อมแล้วเราจัดเลย ไป ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านพักที่ชื่อว่าขุนแปะมีนากระท่อมน้อยนะครับ เป็นตรงนี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์อีกที่หนึ่งมีทั้งหมด 3 หลัง แต่ละหลังนี่ก็จะนอนได้ประมาณ 3-4 คน แต่ละหลังเนี่ยจะแยกเป็นสัดส่วนเลย จะมีที่นี่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของสวนหย่อม จัดสวนได้ร่มรื่นมากเลยครับ เต็มไปด้วยพันไม้หรือดอกไม้นานาพันธุ์เลยที่เขาปลูกอยู่รอบๆที่พักนะครับ แล้วก็ในแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีสวนหย่อมส่วนตัวด้วย ก่อนที่จะเดินเข้าไปในตัวบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมตัวบ้านกันข้างในครับ
ที่โครงการหลวงขุนแปะ
เมื่อก่อนที่นี่ทำอะไรอ่ะ
ปลูกฝิ่นหมดเลยค่ะดอยทั้งดอยเป็นไร่ฝิ่น เมื่อก่อนอะดอยที่เรามองไปอย่างเงี้ยค่ะ
คือสิ่งหมดเลย
เป็นไร่ฝิ่นหมดเลยดอกเขาบอกว่าดอกสวยมากนะถ้าช่วงที่ออกดอกใช่ไหมเมื่อโครงการเข้ามาแล้วก็
อ่า ในโครงการ
อาชีพก็เปลี่ยนไป
ทุกบนดอย
ทำให้ชาวบ้านเขามีอาชีพใหม่ค่ะ แล้วก็เลยให้เลิกปลูกฝิ่นไป ก่อนที่ในหลวงยังไม่เข้านะคะ
แต่คนก็จะนะติดยาเสพติดไปกันอีกเยอะเลย
ใช่ใช่เขาเอาไปขายค่ะเอาแลก
ใช่ ไปสูบฟินจะไปอะไรของเขา
เอาแลกของกินน่ะ
นะ ใช่ไหม
ได้ยิน ปู่ย่าตายายเขาบอกนะคะเอาแลกของกิน
ค่ะ
จบทริปเที่ยวบ้านขุนแปะ 2 วัน 1 คืน ที่สร้างความประทับใจให้เรามากครับ ไม่ว่าจะเป็นวิวนาขั้นบันไดที่งดงาม อาหารพื้นเมืองอร่อยๆ และที่สำคัญคืออัธยาศัยไมตรีอันอบอุ่นของเจ้าของบ้านพักและคนในชุมชน พ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยว ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ครับตรงข้างหลังผมนี่ก็คือจุดชมวิวผาแดงนะครับฮะใครที่เข้ามาที่บ้านขุนแปะนะครับ จากปากทางที่ถนนหมายเลข 108 อำเภอจอมทองเข้ามานะฮะเข้ามาสักประมาณแค่ประมาณ 6 กิโลเนี่ย ก็จะเจอกับลานจะจอดรถเล็กๆ ขวามือนะครับ ตรงนั้นจอดได้เลยแล้วก็เดินขึ้นมา เดินขึ้นมาก็ใช้ระยะทางก็ประมาณ 200-300 เมตรนะครับ ขึ้นมาก็จะมาเห็น ตัววิวเลยตรงนี้ก็จะเป็นหุบเขาเบื้องล่างนะครับ ด้านหลังที่เห็นนี้ก็จะเป็นที่มาของชื่อนะครับ ก็คือจุดชมวิวผาแดงนะครับ ก็จะเป็นผาหินสีแดงนะครับ ถ้าใครผ่านเข้าไปบ้านขุนแปะก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปสวยๆกันที่นี่นะครับ ก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผาหินยังไงถ้าขึ้นมาก็ใช้ความระมัดระวังในการเดินหรือในการยืนถ่ายรูปกันด้วยนะครับ เพราะตรงนี้จะเป็นหน้าผาตัด ชันแล้วก็สูง พอสมควรเลยทีเดียวครับ